สวัสดีครับ ครับผม พรานจ่อยก็แล้วครับ <laughs> หลังจากห่างหายไปโดนนะครับ หลายเดือนเลย รวมครึ่งปีแล้วโลด <laughs> ครับผม ช่วงนี้ก็คือว่าล่ะครับ แห้งแล้งแหน่จักหน่อย คันแทนาพรานจ่อยก็นี่แหละครับ เนื้อปลูก เอากล้วยหอมมาปลูกเลย กล้วยหอมมันนี่ หอมจันทน์นี่ครับ หอมหินโลดครับ กล้วยหอมหมู่นี่ ครับผม ขอหน่อไม้พรานจ่อย ช่วงเดือนธันวานี่ครับนี่ คนเป็นหน่อเสย หน่อเสยแล้วครับ พามาเบิ่งแนวหนึ่ง พรานจ่อยเอาพันธุ์มาจากเมืองเหนือ นี่ครับ อันหนามโก้งหื้อยวมนะครับ อยากกินหนามโก้ง อยากกินยวม บ่ต้องขับรถ บ่ต้องขี่รถไปฮอดเมืองเหนือแล้วครับ นี่ครับ อยู่นาพรานจ่อยเลยครับ <laughs> แหลมเลยครับ นี่ครับ กำลังใหญ่ กำลังเป็นหมาก หลายพวงเลยครับ ทางพู้นนี่พู้น ดึงเข้ามาให้เบิ่ง นะฮะ พู้น พู้น อีกอาทิตย์หนึ่งก็คาดว่ายำได้แล้วครับ เอามายำได้แล้ว ยำยวม ยำหนามโก้ง บ่ต้องไปถึงเมืองเหนือแล้วครับ ปลูกปีเดียวเลยครับนี่ ผมก็งืดเพราะผมอยู่ ปีเดียวครับ เป็นเลย เป็นหมาก เป็นหน่วยให้กินเลย ครับผม เอาเบิ่งทางพี้ ยำยวมหนามโก้ง นี่กำลังเป็นหมากน้อย นี่ครับ หมาก เริ่มเป็นหมากหลายอยู่ ถือว่าโชคดีเติบเลยครับ ปลูกปีเดียวได้กินหน่วย ได้กินหมากพุ้นน่ะ พวงนี่แหละมันสะใจพวงนี่ นี่นะครับ พุ้น คักอีหลีเด้ อันนี้นี่อาทิตย์หน้านี่ยำได้เลยครับนี่ พวงนี่ <laughs> สุดยอดครับ สุดยอด นี่ครับ ก็หน่อไม้พรานจ่อยฟังทางนี้ ปลูกไว้อีกหลายกออยู่ครับ นี่ก็กำลังบำรุงมัน คาดว่าปีหน้านี่บ่อึดกินเลยหน่อไม้นี่ แต่กออยู่นั่น กอนั่นกอเดียวนี่ก็เว้ย สุดยอดแล้วครับนี่ครับ กินก็บ่ทันนี่ครับ กอเนี่ย สุดยอดเลย ออกหน่อตลอดปีไหม งัวพรานจ่อยก็ได้ ใกล้คลอดแล้วล่ะ ท้องเป้งแล้วพุ่น <laughs> มื้อนี้พามาชม เยี่ยมชมนาพรานจ่อย โดนนะครับ บ่ได้พ้อกัน บ่ได้ลงยูทูบก็ได้ ก็คือว่าล่ะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่ง หั่นก็ลูกสาวก็เรียนออนไลน์ พรานจ่อยก็บ่ได้จับเลยโทรศัพท์ <laughs> ครับผม ก็ยิงยาวมาจนว่าฮอดปานนี้แหละครับ <laughs> นะครับ บักถั่วหัวแต่ปลูกนะครับ กำลังเลียนเคลียร์ นี่ครับ กำลังเลียนเคลียร์ กำลังงาม ผักขาหมู่นี่ก็คือว่าล่ะ โอ้ จักเป็นจั่งใดดอก จักสิบำรุงมันจั่งใดให้มันงาม <laughs> นี่สิดึกปุ๋ยยูเรียใส่หือ <laughs> ขี้งัวก็ใส่อยู่ว่าเท่าใดเท่าดี เหลืองเออเติดอยู่ ดินนำหมู่นี่มันเป็นดินเหนียวนี่ครับ ดินดานดินเหนียวจั่งใดบุ ดินคูสาไหม ปลูกผักขา ขนาดปลูกผักขาก็บ่งามนะ อันบักถั่วนี่ เอาขี้งัวมาโปะซื่อๆ เลยครับนี่ จั่งพอเบิ่งอยู่ <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ